สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรานะคะ บริษัท โจยาชิ ไฮโดรลิค จำกัดนะคะ วันนี้นะคะทางบริษัทของเรานะคะ ก็มีสินค้ามาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะที่เรานำมาแนะนำตรงหน้านี้นะคะ เป็นเครื่องถอดยางรถบรรทุกนะคะ รุ่น T ห้าหกแปด สีแดงนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟ สามร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ สินค้าของเราก็มีไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ และไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะให้พี่ช่างนะคะ มาช่วยแนะนำวิธีการใช้งานนะคะ ของเครื่องถอดยางรถบรรทุกรุ่นนี้กันนะคะ พี่ช่างสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตัวห้าหกแปดก็จะมีคำสั่งนะครับทั้งหมดแปดคำสั่งนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้นะครับแปดคำสั่งจะมีนะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับยกขึ้นยกลงนะครับ แล้วก็จะเป็นหุบทางนะครับของตัวจานนะครับกระจับสี่ตัวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นหมุนอ่าหมุนซ้ายหมุนขวานะครับจะมีคำสั่งทั้งหมดแปดตัวนะครับตัวนี้ก็ขนาดเล็กก็ถอดพวก สิบเอ็ด อาร์ โดยตรงนะครับ สิบหกจุดห้า สิบเจ็ดจุดห้า สิบเก้าจุดห้า นะครับก็สบายๆเลย
ได้เลยนะคะ
ถอดยางนะครับกระจับนะครับเขาจะถอดได้ถึงยี่สิบหกนิ้วนะครับก็สามารถจับได้แต่สิบสี่นะครับไปเลยนะครับแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย นะครับก็คือเมตรหกสิบนะครับก็สามารถขึ้นได้นะครับอันนี้คือรวมยางนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็น้ำหนักตัวนะครับที่รับได้ก็อยู่ห้าร้อยกิโลนะครับ
ค่ะ
ก็ยางก็สบายๆนะครับไม่ไม่น่าถึงห้าร้อยอยู่แล้วนะครับ ระบบตัวนี้นะครับมีให้เลือกนะครับก็สองร้อยยี่สิบนะครับสามร้อยแปดสิบตัวนี้เป็นสามร้อยแปดสิบนะครับตัวนี้เป็นไฟโรงงานนะครับเป็นสามร้อยแปดสิบก็คือไฟ
ค่ะ
three phase นะครับตัวนี้กำลังมอเตอร์ก็อยู่ที่ สองจุดสอง กิโลวัตต์นะครับอยู่ที่ประมาณสามแรงนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีอยู่สองตัวนะครับตัวนี้นะครับจะมีแรงหมุนนะครับกับตัวปั่น power hydraulic นะครับ
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเรามา test กันนะว่าแปดคำสั่งมีอะไรมั่งนะครับอันดับแรกนะครับเปิดที่สวิตช์ก่อนครับตัวนี้จะเป็นสวิตช์ power นะครับตัวที่ตู้ control นี่นะครับ
ค่ะ
ถ้าเปิดไม่ติดนะครับก็เปิดหน้าตู้นี่แบบนี้นะครับ ด้านในเขาจะมีเบรกเกอร์ให้นะครับเป็นลูก circuit มานะครับเป็นเป็น main นะครับ เนี่ยเป็น main circuit เลยนะครับก็ยกเลยนะครับ นะครับ จากนั้นก็ปิดตู้นะครับ อ่านี่นะครับแล้วก็ หมุนนะครับแบบนี้ไฟจะติดขึ้นมานะครับสีขาว จากนั้นนะครับมาที่เสาครับตัวเสาเองเขาจะมีเอ่อ emergency switch นะครับก็คือเป็นสวิตช์ฉุกเฉินนะครับ
ค่ะ
อยู่ด้านบนนะครับตัวนี้นะครับ
ตัวนี้นะคะ
ตัวนี้เขาจะกดจมไว้อยู่นะครับมอเตอร์ของไฮดรอลิกเขาจะไม่ทำงานนะครับ
ค่ะ
หมุนมาด้านขวาครับ นี่มอเตอร์ไฮดรอลิกเขาจะทำงานขึ้นมาแบบนี้ครับขั้นตอนต่อมานะครับของ three phase หรือว่าสามเฟสนะครับสามร้อยแปดสิบนะครับกรณีแบบนี้เราต่อน็อกไฟเข้าไปก่อนนะครับเราจ้ำไฟเข้าไปก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเปิดทุกอย่างนะครับให้มอเตอร์ทำงานแล้วเราลองยกดูนะครับแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรายกขึ้นมานะครับหมุนซ้ายหมุนขวาไม่ทำงานเลยนะครับ ก็แสดงว่าไฟมันผิดขั้วนะครับก็คือผิดเฟสนะครับแล้วก็ ดับเครื่องก่อนนะครับปิดสวิตช์นะครับแล้วก็ลงเบรกเกอร์นะครับไปสลับเฟสก่อนคู่ใดคู่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาเปิดอีกที แบบนี้แล้วก็ลองยกดูถ้าเกิดว่ามันทำงานแบบนี้ก็ถือว่าปกตินะครับใช้งานได้เลย
ค่ะ
คำสั่งแรกนะครับก็อย่างที่บอกครับก็จะมีเดินหน้านะครับ
เดินหน้าอันนี้ก็คือจะสไลด์ไป
ถอยหลัง ใช่นี่คำสั่งเดินหน้านี่ถอยหลังมีหมดเลย
ค่ะ
นี่เดินหน้ามานี่ครับ เนี่ย
ถอยหลัง
ใช่ครับผมต่อมาจะเป็นคำสั่งนะครับ ก็จะเป็นคำสั่งขึ้นลงนะครับของตัวจานนะครับ
ค่ะอันนี้นะคะพี่ช่างก็คือกดตรงนี้
ใช่ครับ ดันขึ้นครับ
นี่นะคะ
ใช่ครับนี่ดันลงนะครับตรงจอยสติ๊กตัวนี้ก็คือจะขยับซ้ายขวาขึ้นลงนะครับ
ค่ะ
เนี่ยแล้วแต่คำสั่ง trigger เลยนะครับแบบนี้ อ่าอันนี้ก็ไปสี่คำสั่งแล้วนะครับ
ค่ะ
คำสั่งต่อมาครับก็จะเป็นตัวล็อกนะครับตัวนี้ จะอยู่ครับจะมีฝาปิดอยู่กันเด็กเอ่อเข้ามากดเล่นนะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็ถ้ายกขึ้นนะครับเขาก็จะจะบานออก เห็นไหมฮะ
นี่นะคะ อันนี้คือเรายกขึ้น
ใช่ยกขึ้นนะครับยกสวิตช์ขึ้นมันจะบานออกครับ
ค่ะ
ส่วนถ้ากดลงนะครับเขาจะหุบเข้าครับ
ก็คือเอาขึ้นก็คือจะอ้าออกถูกไหมคะ
เอาไว้ล็อกแม็ก ใช่เนี่ยฮะ อันนี้ก็ไปต่อมาครับก็จะเป็นเป็นเท้าเหยียบของเรานะครับสองตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นคำสั่งให้ตัวมอเตอร์ด้านบนนะครับของตัวเครื่องนะครับเพื่อให้หมุนจานหมุนซ้ายหมุนขวาเวลาถอดยางนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมฮะ นี่แบบนี้เลย นี่ฮะ คำสั่งเขาก็จะประมาณนี้ครับใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยนะครับตัวเครื่องนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ครับอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้นะครับก็จะมีนะครับเหล็กงัดยางขนาดยี่สิบสี่นิ้วให้หนึ่งตัวนะครับเอาไว้งัดขอบนะครับ
ค่ะ
เอาไว้งัดพวกล้อคิ้วนะครับ ให้แถมให้หนึ่งตัวนะครับเอานี่เอาไว้งัดยางนะครับ ไว้งัดยางพวกเรเดียนนะครับในกรณีเราถอดแบบรูยางออกมานะครับ
ค่ะ
เราใช้ตัวนี้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์เป็นปากกานะครับเอาไว้คีบยางกันหลุดนะครับเวลาเราใส่นะครับคีมนะครับ แล้วก็เป็นที่อัดจระบีนะครับ
ทั้งหมดนี้ก็คือมากับตัวเครื่องนี้เลยนะ
ใช่ครับแล้วก็จะมีเนี่ยครับมีแปรงให้นะครับมีอุปกรณ์ต่างๆให้อีกนะครับก็จะเป็นพลาสติกกันรอยนะครับเป็นตัวเติมน้ำมันอันนี้จะเป็นยางที่เอาไว้สำหรับใส่ตัวตัวหนีบขอบนะครับ
มีแปรง ค่ะ
แล้วก็จะมีคู่มือให้นะครับตัวนี้
มีคู่มือด้วยมียางให้ด้วย
ใช่ จะมีคู่มือไว้ศึกษาดูครับก็จะมีรูปภาพอะไรด้านในให้เห็นอยู่อันนี้ก็อุปกรณ์ของเขาจะประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ไอ้นี่อัจจระบีนะครับเอาไว้ทำอะไรนะครับก็สังเกตดูว่าข้อหมุนต่างๆนะครับพวกแกนหมุนแกนเพลาต่างๆก็จะมีตัวอัดให้เนี่ยฮะเขาจะอัดพวกน้ำมันอัจจระบีครับเอาไว้ฉีดเข้าไปนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีตรงนี้นะครับแล้วก็ มีพวก เพลา ไฮดรอลิกครับตัวนี้ฮะ มีด้านล่างนะครับก็สามารถฉีดเข้าไปได้เลยนะครับ
ค่ะ
ก็พยายามดูแลรักษาแค่นี้ก็ใช้งานได้ยาวๆแล้วครับ
ค่ะ
โอเคเรียบร้อยตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนในการสาธิตแล้วกันนะครับอันนี้นะครับก็โดยปากกาเองนะครับไอตัวกระจับเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับเขาจะเข้ามาจับขอบล้อนะครับเราก็ดูประเภทล้อนะครับว่าออกด้านไหนนะครับ
ค่ะ
อย่างพวก สิบเอ็ด อาร์ พวกล้อกระทะเหล็กเขาจะออกจากด้านหลังนะครับ
ค่ะ
เขาไม่ได้ออกด้านหน้าเพราะว่าไอ้ถุงอ่ะก็สังเกตดูว่าเขาอยู่ฝั่งไหนนะครับอยู่ใกล้ฝั่งไหนก็ออกฝั่งนั้นนะครับก็ลักษณะขึ้นของล้อตัวนี้ก็ เอาถุงออกนะครับหน้าแปลนเขา ก็อยู่ลักษณะนี้นะ จากนั้นก็เลื่อนเข้าไปครับ เนี่ยจอตัวนี้โยกมาได้นะครับ
อันนี้สามารถเคลื่อนย้ายได้
ใช่ครับเนี่ยฮะดันเข้าไปครับ ดูสังเกตว่ายังไม่ถึงใช่ไหมครับเราก็ยกมันขึ้นมาครับ นี่แบบนี้เลยครับแล้วก็ดันเข้าไปนะ จากนั้นก็พอเข้ารูแล้วเราก็อ้ามขึ้นมาครับนี่ห่างเลย นี่พอมันใกล้ข้างล่างก็ยกขึ้นมาอีก แบบนี้ครับ ก็ทาง อ่าแบบนี้ครับทีนี้ก็ยกขึ้นครับ เห็นไหมฮะตอนนี้ก็เกาะแล้วจากนั้นก็ล็อกให้แน่นครับ เรียบร้อย อ่ะเรียบร้อยครับผมอันนี้คือการติดตั้งล้อก็อยู่ประมาณนี้นะครับก็พยายามอย่าฝืนมันนะครับพยายามเล็งให้ได้ศูนย์นะครับแล้วก็ค่อยจับล็อกให้แน่นนะครับ
ค่ะ
นี่ฮะหลังจากที่เราติดตั้งล้อเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะใช้จานนะครับดันยางให้หลุดขอบก่อนนะครับ
ค่ะ
นี่ฮะ นี่ยางก็จะหลุดขอบแบบนี้เลยนะครับจากนั้นเราก็ ใช้แปรงนะครับ ขอบยางแบบนี้นะครับเพื่อทำการหล่อลื่นเขานะครับ นี่
นะคะเราทาครีมทาขอบยางนะคะ
นี่เรียบร้อยแล้วเขาก็ลื่นเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ สลับมาฝั่งข้างหน้าครับข้างหลังหลุดแล้ว
ค่ะ ตัวนี้ก็สามารถหมุนได้
ได้ครับ นี่ฮะ เหมือนเดิมครับ
ก็ทาครีมทาขอบยางเหมือนกันเลยนะคะ
ใช่ทาให้มันลื่นก่อนครับ ไม่ว่าจะยางเก่าหรือยางใหม่นะครับก็ควรทานะครับเพราะว่า ตัวเครื่องเองจะได้ไม่ต้องทำงานหนักนะครับ
ค่ะ
เวลาเราถอดเวลาเราใส่นะครับ เดี๋ยวลูกค้าบางท่านเห็นว่ายางเก่ายางมันเสียแล้วนะครับก็ไม่ใส่นะครับอัดออกมาเลยเนี่ยคือมันตัวเครื่องเองเขาจะทำงานหนักนะครับ เรียบร้อยครับผม จากนั้นเราก็สลับครับ นี่ฮะ ถ้าเราอยู่คนเดียวนะครับเราก็ทำงานได้ครับ อย่างนี้แหละ นี่ครับหลุดแล้วครับ
ใช้งานไม่ยากเลยนะคะตัวนี้
ไม่ยากครับ ทีนี้เราก็ไปดันด้านหลังครับ
ค่ะ
อ่ะ ส่วนฝั่งนี้ครับ ส่วนฝั่งนี้เราจะใช้จานดันออกมานะครับ ดันยาวไปเลยนะครับ แบบนี้แล้วก็หมุนครับ เรียบร้อย กดขึ้นนะครับแล้วก็วางยางลงครับ เนี่ยเรียบร้อยยางออกได้แล้วก็สังเกตได้ว่าเวลาเราถอดมานะครับเราพยายามหล่อลื่นนะครับเครื่องจะไม่ทำงานหนักนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่หล่อลื่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราไม่สังเกตว่าล้อออกฝั่งไหนนะครับเครื่องจะทำงานหนักมากครับเขาจะมีความฝืดนะครับเขาจะมีความตึงนะครับ ตัวยางเองนะครับเครื่องจะมีความอ่าเหมือนเหมือนโดนดึงไว้อะครับมอเตอร์เขาจะทำงานหนักขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็แนะนำว่าก่อนขึ้นไปก็สังเกตล้อนะครับแล้วก็หล่อลื่นยางด้วยนะครับโอเคนี่คือการถอดนะครับของตัวยางเองที่เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคครับผมขั้นตอนการใส่นะครับก็เหมือนเดิมครับ
ค่ะ
เหมือนทำย้อนกลับครับผม
ใช่ครีมเหมือน
เหมือนเดิมครับ
เดิมเลย
ใช่
ครีมนี้เราก็มีไปกับตัวเครื่องให้เลยนะคะลูกค้ามีครีมมีเหล็กงัดยางนะคะมีอุปกรณ์ต่างๆนะคะ
ตัวใส่เองนะครับจะต้องมีอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นไอตัวครีมคางหมูตัวนี้นะครับ นี่ฮะใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับให้ตัวเข้าไปอยู่ข้างในนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับเขาจะไปอยู่ข้างในนะครับเราล็อกขอบไว้นะครับแล้วให้ไปอยู่ในถุงด้านในนะครับกันมันหลุดนะครับ
ค่ะ
แบบนี้นะครับแล้วเราก็สไลด์ตัวจานมาข้างหน้า แบบนี้นะครับแล้วก็ หมุนเข้าครับ นี่ล็อกให้เรียบร้อยครับ สังเกตได้ว่าตัวนี้จะเป็นประคองไม่ให้มันหลุดนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะใช้จานตัวนี้ดันยางเข้าไปนะครับ แบบนี้ครับแล้วก็ดันเข้าไป แบบนี้ฮะแล้วก็หมุน นี่ฮะ แล้วยก แล้วก็หมุนนะครับแล้วก็ดัน เห็นไหมฮะเข้าไปแล้ว โอเคจากนั้นเราก็จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตะขอให้มันอยู่ด้านนอกนะครับ เราใส่ข้างนอกแทนครับตัวนี้ก็จะกลายเป็นประคองข้างนอกไม่ให้มันหลุดขอบ นี่ฮะ อย่าลืมล็อกนี้ให้แน่นนะครับ จากนั้นก็ยกขึ้นครับ นี่ครับ ค่อยๆหมุนไปครับยางเขาจะรีดเข้าไปเองครับ นี่ครับเรียบร้อยยางไม่เสียขอบนะครับจะขอบเป็นตัวงัดครับเรียบร้อยครับผม
หากคุณลูกค้าที่สนใจสินค้านะคะ สามารถทักเข้ามาทางเว็บไซต์บริษัทเราได้เลยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท โจยาชิไฮดรอลิก ดอท คอม ได้เลยนะคะ เราจะมีทีมงานพี่ๆฝ่ายขายนะคอยให้บริการนะคะ คอย support กับคุณลูกค้าอยู่นะคะ ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรืออยากจะได้ข้อมูลของสินค้าเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดโปรโมชั่นนะคะ และจะไม่พลาดว่าครั้งหน้าเราจะนำสินค้าตัวไหนมานำเสนอนะคะ ตัวนี้วิธีการดูแลรักษาที่ช่างมีอะไรแนะนำบ้างไหมคะ
ก็ดูแลรักษาเรื่องการอัจฉริยะนะครับแล้วก็เรื่องความชื้นแล้วกันครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมีระดับน้ำมันนะครับก็สังเกตดูหน่อยนะครับว่ามีจุดรั่วซึมไหมนะครับถ้ามีจุดรั่วซึมตรงข้อต่อก็อัดเข้าไปได้นะครับอัดเพิ่มเติมนะครับหรือว่าถ้าใช้ครบปีนะครับก็ควรจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันหนึ่งครั้งนะครับตัวถังของน้ำมันไฮดรอลิกเขาจะมีแจ้งอยู่แจ้งเบอร์อยู่แล้วก็มีการวัดน้ำมันอยู่นะครับก็ควรถ่ายหลักๆก็คือเรื่องไฟด้วยนะไฟก็ควรจะมาให้ครบเฟสหน่อยนะครับ
ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ช่างมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ